สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยกันแล้วกัน นะครับสมาชิกใหม่ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีเนาะ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ อ่ามาพูดคุยกันหลังหวยออกเนาะ ก็มีสูตร เดิน แล้วก็มีสูตรที่ผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสูตรสรุปก็ไม่ ไม่มาเนาะอ่าก็ได้ อ่า ใครนำไปใช้งานนะครับก็สองตัวล่างก็สี่ชุดนะครับ มีมีห้าเก้า นะครับ แล้วก็มีหกศูนย์ศูนย์หกเนาะอ่าสองตัวล่าง นะครับ ก็ อ่า สำหรับสองตัวบนสิบหน่วยบนก็เดินนะครับเดินนะ อ่าทีนี้ก็แอดก็จะไม่ ไม่ได้ย้อนหลังให้ดูมากมายเนาะ อ่าตัวที่มาก็ ก็ ผ่านไปแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ โชคดีก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านก็ นำไปใช้งาน ได้รางวัลหลายๆท่านก็บางคนก็ ไม่ได้นำไปใช้งานเนาะอ่าก็บอกกล่าวกัน เพราะว่ามันมาตัวกลับนะครับ อ่าก็สี่ชุดนี้อ่าห้าเก้าห้าศูนย์ หกเก้าหกศูนย์นะออกตัวกลับนะครับสำหรับสองตัวล่างเนาะสูตร นี้ก็เข้าหลักถูกอยู่แต่ว่าเทียบชนแล้ว เหลือสี่ชุดถ้าใครใช้งานก็ถือว่ากลับด้วยก็ถือโอเคนะครับ ล่างเนาะส่วนสิบหน่วยบน ตัวที่ วิเคราะห์ไว้ไม่มานะครับตัวตัดไม่มาแต่ว่ามาตรงๆก็หนึ่งสองสองหนึ่งนี้นะออกศูนย์หนึ่งสองข้างล่างออกศูนย์หกนะครับ ก็แอดก็ได้ ลอตเตอรี่ไปอยู่ พอสมควรเนาะศูนย์หกเนี่ย แต่ว่า ไปเน้นหกศูนย์ซะเยอะนะ นี่ สิบหน่วยบนแต่ว่ามาล่างด้วยอ่า ใครนำไปใช้งานก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าตัวที่แอดคัดเน้นให้เนี่ย ไม่มาเนาะแต่ว่าสิบหน่วยบนของเราก็มาเหมือนเดิม นะ แต่วันนี้ คลิปแรกอ่า ก็ให้ดู ตรงๆกันก่อนนะครับบอกกล่าวกันก่อนสิบหน่วยบน อ่ะ หลักสิบหลักหน่วยสูตรที่เข้าอ่ามีหลายสูตรนะครับแต่ว่า เอาสองสูตรนี้เทียบกันก่อนแล้วกันเพราะเดินยี่สิบห้างวด นะครับ ตรงๆนะครับแต่ว่าตัวเลขเยอะหน่อย ใครนำไปใช้งานก็นำไปใช้งานก็หาตัวตัดเอาเนาะ ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวคลิปต่างๆก็จะตามมานะครับ อ่าเนี่ยหลักสิบวิธีการคำนวณตามนี้เลยนะ หลักสิบหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด จะมีไหมให้เห็นไหมสิบบนนะหน่วยบนสาม หก เจ็ด แปด เก้า นะครับจับชุดไว้ หกห้านะครับสามสิบชุดตรงๆนะครับ สามสิบชุดตรงๆอ่าลองดูนะครับว่าตัวเลขจะมาแบบไหน นะ จะมาแบบไหนก็ให้ ให้ดูน้ำจิ้มไว้ก่อนนะครับให้นำไปใช้งานก่อนแล้วหาตัวตัดรอมันไปพลางๆเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวสิบหน่วยบนชุดนี้ เดี๋ยวแอดจะจับให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ มาบอกกล่าวกันนะครับอ่าเพราะว่าแอดก็ อ่าไป ต่างจังหวัดนะครับหลายวันพอสมควรเนาะก็เลยไม่มีเวลามานะครับต้องขออภัยนะครับ อ่ะขอให้ท่านโชคดีนำไปใช้งาน ดูเปรียบเทียบไปพลางๆก่อนนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ